สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ป๊าดคนเยอะจริงๆ คนลืมหมด เยอะกันไปไหน แล้วนั่นล่ะใครผมขาวเนี่ยนะแพรวพราวหรือเปล่า หลุดมาจากคอสเพย์อย่างที่บอกเลยนะครับว่าทางคุณพัฒนันทศรักษาเนี่ย เวลาเขาจบงานทุกครั้งเขาก็จะออกมาขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติเอ้ยท่านผู้มีแก่เอ้ยท่านผู้มีเกียรติถูกแล้ว ผู้มีเกียรติทุกท่านที่เคารพรักนะครับ คุณพัฒนันเขาก็กล่าว จบงานวันนี้แล้วขอบคุณเสี่ยแปง ขอบคุณเจ้าภาพใจดี ขอบคุณป๋าช่วยพาม่วน ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะ ที่รักและเมตตาทีมงานทุกคนแล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอเวลาพักผ่อนพรุ่งนี้พบกันที่วัดดอกไม้พระราม3นะครับ เมื่อ10 ชั่วโมงที่แล้ว พรุ่งนี้พบกันเนาะ ที่พระราม3เข้าเขตปริมณฑล จะบอกว่าเขตปริมณฑลเนี่ยช่วงเวลาเดินทางก็คือช่วงเวลาใช้สติ ขับรถขับราระมัดระวังเนาะไม่ต้องขับราก็ได้เอาแค่ขับรถก่อนอย่างเดียวพอ ขับรถเนี่ยก็ต้องระมัดระวังใช้สตินะครับเวลาขึ้นทางด่วนเวลาขึ้นสะพานสูงๆเนี่ยบางคนเนี่ยแอดดิวเป็นนะฮะ ขึ้นที่สูงเนี่ยเป็นคนกลัวความสูงไม่ค่อยชอบมองข้างล่างนะบางคนบอกว่าให้มองวิวทิวทัศน์ฉันไม่ชอบมองฉันกลัว <laughs> กลัวที่สูงไม่ค่อยชอบ ก็ต้องอยู่กับสตินะครับขับรถระมัดระวังกันเนาะ รวมถึงทุกท่านด้วย FC ที่ เคลื่อนย้าย move on จากต่างจังหวัดสู่ เขตปริมณฑลนะครับ ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยคนเยอะมากเลย ยินดีกับความสำเร็จของแพรวพราวกับซันเนาะไม่ว่าจะแสดงที่ไหนเนี่ยก็มีแต่คนรักคนชอบเนี่ยเขาเรียกว่ากระแส feedback กระแส fever กระแสคู่จิ้นมาแรงแซงทางโค้ง นะครับจะทางตรงทางโค้งทางอ้อมกูแซงหมด เพราะว่ากู hot don't care จ้ะกู hot นะ so hot I am so hot so proud แพรวพราวชื่อดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ชื่อมันก็การันตีตัวเองอยู่แล้วว่าแพรวพราวสมชื่อ ฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าแพรวพราวเนี่ย ถ้ามาอยู่กับน้องซันเนี่ยน้องซันก็โชว์แพรวพราวนะครับไม่ใช่โชว์ให้แพรวพราวดูนะโชว์แพรวพราวพริ้วไหว ให้ทั้งคู่ได้ เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน นี่คือ S&P ครับ เรายินดีกับความอลังการของคนดูเรายินดีกับความสำเร็จของการแสดงของทั้งสองท่าน ยินดีกับทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องฉากดนตรีแสงเสียงสี มันส่งถึงกันหมดเลยนะฮะ แล้วล่าสุดนะครับบอกเลยว่ามีคนบอกว่าสองคนนี้ยิ่งอยู่ยิ่งคล้ายกัน <laughs> โอ้ยเนาะยังไงดีครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงฮะ แอดดิวมองว่าจะคล้ายหรือไม่คล้ายไม่สำคัญหรอก มันไม่สำคัญ มันสำคัญตรงไหนรู้ไหม ตรงที่ว่า ต่อให้เขาจะหน้าไม่คล้ายกันแต่ เขาทำอะไรเหมือนเหมือนกันทำทุกอย่างให้กันและกันดูแลซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันแบบนี้เป็นนานๆถ้ามันทำได้คล้ายกันมันทำได้เหมือนกันมันช่วย support แล้วไปในทิศทางเดียวกันไปในจุดเดียวกันแค่นี้พวกเราก็ยินดีพวกเราก็ดีใจแล้ว นะครับเอาแค่นี้พอ ไอ้ที่เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวพออยู่ด้วยกันไปนานๆเดี๋ยวก็จะเหมือนกันเองเพราะเขาบอกว่าคู่แล้วไม่แคล้วกันเขาบอกว่าคู่สร้างคู่สมเนื้อคู่นะครับ สักวันหนึ่งถ้า หน้าตายิ่งอยู่ไปนานๆยิ่งเหมือนกันยิ่งคล้ายกันเดี๋ยวจะปรากฏอะไรบางอย่างนะท่านผู้ชมลองสังเกตง่ายๆดูไปนานๆอยู่ไปนานๆนะครับดูกันไปช่วยเป็นหูเป็นตากันไปดูกันไปแล้วจะมีอะไรปรากฏ บนใบหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นเซนส์ของการมอง ความเหมือน ที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไม ยิ่งดูยิ่งเหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างเช่นเราดูรูปรูปหนึ่ง แล้วเรารู้สึกว่าทำไมด้านข้างเหมือนจังทำไมมองตรงเหมือนจังอะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าส่วนคล้าย <coughs> คนเรานะครับไม่จำเป็นต้องตา เล็กตาโต จมูกใหญ่จมูกเล็กปากเล็กจมูกปากใหญ่นะครับคือมันจะมีอะไรที่เป็นส่วนคล้ายเขาเรียกว่าเซนส์ เวลาเรามองเราเอ๊ะเราแวบเดียวเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเนี่ยคู่กัน เนี่ยคล้ายกัน นะ อิริยาบถต่างๆท่วงท่าการเคลื่อนไหว movement ต่างๆนะครับการแสดงที่ทำให้เราเห็นเป็นประจำในทุก EP ของการติดตามที่เราเข้าไปดูของการแสดงของแพรวพราวซันเนี่ยเราจะเห็นทุกการเคลื่อนไหวเห็นทุกการแสดงนะครับ เขาเรียกว่าการแสดงที่ไม่มีในนะแอบแฝง ไม่มีในนะแอบแฝงเป็นการแสดงแบบบริสุทธิ์ใจการแสดงออกมาจากใจ แล้วคนดูชอบมันทัดใจนะครับ ท่านผู้ชมบอกมานะฮะว่าคนเยอะมากๆเมื่อคืนสุดยอดมากๆเลยชื่นชมขนาดฝนตกคนยังเยอะเลยปังๆต่อไปทีมงาน S&P เมื่อคืนฝนตกเหรอครับ ใช่ไหมฮะเมื่อคืนบ้านไอดิวฝนไม่ตกนะอุตรดิตถ์ไม่ตกนะครับ พิษณุโลกน่าจะตกเนาะเพราะว่าอุตรดิตถ์ไม่ตกอ่ะมันน่าจะเลื่อนผ่าน ใช่ไหมฮะ หรือยังไงครับหรือว่าวันนี้จะตกก็ดีใจด้วยเพราะว่ามันร้อนมานานแล้วอ่ะอยากให้ตกบ้าง เพราะว่าเราก็เผชิญกับความหนาวพอหนาวเนี่ยหนาวมากๆคนก็ไม่พอใจพอร้อนมากๆก็อยากให้กลับให้เป็นหนาวอีกอย่างเงี้ยนะสุดท้ายแล้วชอบความหนาวไม่ชอบความร้อน ชอบหน้าฝนไม่ชอบหน้าร้อนสรุปหน้าร้อนกูไม่ชอบเลย <laughs> ไม่มีใครชอบหน้าร้อนหรอกท่านผู้ชมมีแต่คนชอบหน้าหนาวชอบหน้าฝน จริงไหมแพรวพราวซันเขาก็ชอบหน้าฝนหน้าหนาวไม่ใช่สิแพรวพราวซันเนี่ยก็ชอบหน้าหนาวแต่เขาไม่ชอบหน้าฝน เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยทำให้ขับรถลำบาก ผู้คนที่มารับชมก็ลำบากไปด้วยต้องมาตากฝนใช่ไหมการแสดงก็ติดขัด เวทีลื่นเดี๋ยวไฟช็อตอีกนะนู่นนี่นะ <laughs> นะครับอันตรายฝนตกเนี่ย นะถ้าเกิดรั่วขึ้นมาทำไงฮะไฟรั่วโดนน้ำหลังคาร่งหลังคารั่วนั่งร้านลื่นอย่างเงี้ยทำงานลำบากฝนตกเนี่ยฉะนั้นฝนตกเนี่ยเป็นโจทย์ที่ตัดออกไปได้เลยว่าศิลปินไม่ชอบแน่นอนแพรวซันเขาไม่ชอบแน่นอนนะครับ ซันไม่ชอบแน่ ศิลปินน่าจะชอบหน้าหนาวเพราะว่าอะไรฮะกอดอุ่น ดูแลกันไปกอดอุ่นนะครับ หลับสบายด้วยนะ เรื่องของเมื่อคืนคนเยอะน่าภูมิใจแล้วหนึ่งนะครับ มีคนบอกว่าหน้าคล้ายกันแอดดิวก็บอกเลยว่าหน้าคล้ายกันไม่สำคัญเท่ากับ ความเห็นและการกระทำ เจตนารมณ์ไปในทิศทางเดียวกันอันนี้สำคัญกว่านะครับไอ้หน้าคล้ายกันมันอาจจะไม่คล้ายทีเดียวหรอกเพราะว่าอีกคนนึงตาโตอีกคนนึงตาหมวยนะไอ้เดี๋ยวก็วิเคราะห์ตรงๆอย่าโกรธเนาะอย่าโกรธกันอีกคนนึงตาเล็กตาหมวยอีกคนนึงตาโตกลมตาหวานตาสวยแต่สุดท้ายแล้วมันจะมีคำว่าเอ๊ะคำว่าเฮ้ยคำว่าประหลาดใจแฟนตาสติกนั่นก็คือการที่เราเห็นอะไรที่มันแวบแวบแวบหนึ่งแวบหนึ่งแวบหนึ่งเขาเรียกว่านั่นแหละ พรหมลิขิตนั่นแหละเนื้อคู่ การเป็นเนื้อคู่ไม่จำเป็นต้องตาเท่ากันจมูกเท่ากันนะครับคุณจะมาตาโตจมูก เล็กอีกคนนึงตาเล็กจมูกโตมันเป็นไปได้หมดครับถ้าเนื้อคู่กันอะไรที่มันใช่มันก็จะไปในทิศทางเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของความรู้สึกนะครับเรื่องของความรักเรื่องของอะไรที่มันมาลงเอยเขาเรียกว่าบรรจบเหมาะเจาะนะเคลียร์แล้วนะครับเรื่องหน้าตาแล้วก็เรื่องคนเยอะเมื่อคืน แล้วก็เรื่องของอะไรอีกอะ การไปเจอผู้คนที่เขตปริมณฑลนะครับ วันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เลย พบกันที่วัดดอกไม้พระราม3นะครับ วันนี้ก็มาฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะก็มี3เรื่องที่บอกกันก็มีเรื่องของหน้าตาที่เหมือนกันไอ้ดีว่าไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่า เป็นเนื้อคู่กันได้ไหมได้นะครับได้เลยนะแล้วก็เรื่องของการแสดงโชว์ก็ ขับรถขับลานะครับให้ระมัดระวังเพราะว่าพรุ่งนี้ไปเขตปริมณฑลเข้ากทมเข้าเมืองเนาะ แล้วไหนจะเรื่องอะไรอีกอะ เรื่อง ฝนฟ้าอากาศ อากาศหนาวอากาศร้อนอากาศเย็นใช่ไหมฮะฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาว <laughs> ศิลปินชอบ ฤดูฝนฤดูหนาว ไม่ชอบฤดูร้อน ใช่ไหมครับ แต่หลักๆคือไม่ชอบเลยก็คือฤดูฝนเพราะว่าฝนอันตรายเราชอบฤดู หนาวที่สุดเพราะว่ากอดอุ่นเคลียร์ได้เรียบร้อยนะฮะ3เรื่อง <laughs> วันนี้ อ่ะโอเควันนี้ก็มาฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะครับเฮงๆปังๆครับแพรวแสงทองแล้วก็ซัมบูสะทรยังไงก็มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเราก็จะมาบอกกันอีกทีนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ